คลิปคลิปหนึ่งนะคะที่มีการเผยแพร่กันทางโลกโซเชียลเกี่ยวกับหญิงสาวคนหนึ่งที่เข้าไปขอเสื้อจากร้านขายเสื้อแบรนด์นะคะในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla ค่ะปรากฏว่ามีการตรวจสอบแล้วนะคะก็พบว่าหญิงคนนี้นะคะก็น่าจะมีสติไม่ดีค่ะและก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางเจ้าของร้านเองก็หวั่นกลัวนะคะว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำได้อีกนะคะเนื่องจากว่าที่ร้านเองก็มีการเปิดให้บริการจนถึงเวลาห้าทุ่มจึงมีการวิงวอนไปยังหน่วยงานในพื้นที่นะคะให้ช่วยการสอดส่องดูแลเพื่อความปลอดภัยด้วย ซึ่งจากกรณีที่มีเพจเพจหนึ่งนะคะได้มีการนำเสนอข่าวนะคะเป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับคลิปที่มีหญิงสาวคนหนึ่งเข้าไปภายในร้านอย่างที่เห็นในภาพเลยค่ะโดยหญิงสาวคนนี้นะคะพบว่ามีสติไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ค่ะหลังจากที่หอบหมอนมาสองใบแล้วก็วางเอาไว้หน้าร้านจากนั้นก็มีการถอดรองเท้าค่ะเดินเข้ามาภายในร้านแล้วก็บอกว่าจะมาขอเสื้อตัวหนึ่งเพื่อจะเอาไปให้กับสามีโดยลักษณะท่าทางการพูดของเธอเนี่ยทางเจ้าของร้านบอกว่ามองแล้วเนี่ยไม่ใช่ลูกค้าอย่างแน่นอนนะคะเดี๋ยวเรามีเสียงช่วงจังหวะที่เขามีการพูดคุยกันในร้านด้วยจากคลิปกล้องวงจรปิดไปฟังกันดูค่ะ
ขออะไรไปให้ผัวสักอย่างหนึ่งได้ไหมคะ
อะไรอ่ะ
อะไรก็ได้ค่ะพอดีว่าผัวหนูนี่แบบว่า ยังไงอ่ะ เพื่อนก็ดูถูกกันแล้วแบบหนูแบบยังไงอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ขอสักอย่างหนึ่งได้ไหม
ขอสักอย่างนี่คือขออะไรของในร้านเหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ ถ้าขอแล้วพี่เอาอะไรอ่ะขาดทุนเลย
ในเมื่อเราไม่มี
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ แล้วพี่ขอขอแล้วทีนี้ของ่ายๆขาดทุนเลย
สวัสดีค่ะ ขอเสื้อสักตัวหนึ่งก็ได้
อ่ะเสื้อตัวไม่ได้เลย แล้วทุนอ่ะ ของซื้อของขายมาขอแบบนี้ไม่ได้
เสื้อหนูค่ะ ขอเสื้อสักตัวหนึ่งค่ะ
เอา แล้วจีบทำไมอ่ะ
เสื้อหนูค่ะ
ไปจีมันเบอร์ ไปเลยไป ไป
หนูขอเสื้อ
เบนตัว
คลิปวิดีโอจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพขณะที่หญิงสาวคนนี้เนี่ยบอกว่าเข้าไปขอเสื้อตัวหนึ่งให้กับสามีได้ไหมนะคะเพราะว่าสามีเนี่ยไม่มีเสื้อนะคะแต่ว่าจังหวะที่ขอนั่นแหละค่ะเธอก็ตัดสินใจฉีกเสื้อตัวเองที่สวมใส่มาแล้วขณะที่ฉีกเสื้อตัวเองเนี่ยนะคะทางเจ้าของร้านก็บอกว่าเธอเองก็ไม่ได้สวมชุดชั้นในที่เป็นเสื้อชั้นในของสุภาพสตรีด้วยค่ะซึ่งก็ทำให้ทุกคนในร้านนี่ก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็บอกว่าเนี่ยทำทำไมกล้องวงจรปิดมีเห็นไหมเห็นหรือเปล่าว่ากล้องมันบันทึกอยู่อะไรอย่างนี้นะคะหลังจากนี้ทางเจ้าของร้านก็มีการเชิญให้หญิงสาวคนนี้เนี่ยออกไปจากร้านนะคะ ซึ่งจากการสอบถามนางสาวนภักดิ์ปิยจินดานนท์อายุ ยี่สิบเก้า ปีซึ่งเป็นพี่สาวของเจ้าของร้านนะคะว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ยหญิงสาวคนนี้เดินเข้ามาในร้านค่ะซึ่งตอนนั้นก็ดูท่าทางแล้วบอกว่ารู้แล้วล่ะว่าไม่ใช่ลูกค้าอย่างแน่นอนแล้วก็เดินเข้ามายืนส่องที่กระจกขณะที่คนในร้านเนี่ยกำลังนั่งกินข้าวกันอยู่นะคะจากนั้นเนี่ยก็ได้เดินออกมาพูดกับหญิงสาวคนดังกล่าวว่า นะคะว่ามาทำไมหญิงคนนี้ก็บอกว่ามาขอเสื้อตัวหนึ่งนะคะ เจ้าของร้านก็บอกเขาว่าไม่ได้เอาไว้ขาย จากนั้นหญิงคนดังกล่าวนะคะ ก็พูดคุยสักนิดสักหน่อย แล้วก็ฉีกเสื้ออย่างที่เห็นนั่นแหละค่ะ ขณะที่หลังจากก่อเหตุนะคะ ฉีกเสื้อเสร็จเรียบร้อยเนี่ยหญิงสาวคนดังกล่าวพอดูทีท่าแล้วว่าจะไม่ได้เสื้อแน่ๆก็ยอมเดินออกมาจากร้าน แต่โชคดีนะคะ ที่บอกว่าพอเดินออกมาตอนจะถึงประตูเนี่ยก็มีการแบบพูดคุยกันอีกเล็กน้อยเหมือนกันว่าทำไมขอแค่นี้ก็ไม่ได้ เสื้อที่แบบดูเหมือนว่าแบบทางร้านขายได้กำไรอยู่แล้วอะพอจะแบบขอได้ไหมสักตัวหนึ่งจะเอาไปให้สามีนะคะ แต่คนในร้านเองก็บอกว่าก็ไม่ได้หรอกเพราะเป็นของซื้อของขาย ซึ่งหลังจากคลิปนี้เนี่ยเผยแพร่ออกไป ก็มีการเข้ามาคอมเมนต์นะคะ แสดงความคิดเห็นไปทั้งด้านบวกแล้วก็ด้านลบทั้งต่อคนที่เข้ามาขอเสื้อแล้วก็ทางร้านเหมือนกัน ซึ่งหลังเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะ ทางเจ้าของร้านเองก็บอกก็ยอมรับว่าตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เนื่องจากว่าช่วงจังหวะที่หญิงสาวคนนี้เข้ามาเนี่ยเป็นช่วงเวลากลางคืนแล้วนะคะ ประมาณ สามสี่ ทุ่ม ซึ่งตอนนั้นที่ร้านเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการปิดให้บริการ ปกติก็จะปิดประมาณเกือบเกือบห้าทุ่ม แต่บอกว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยก็คงจะต้องกลับมาทบทวนเหมือนกันว่าอาจจะมีการปิดร้านเร็วขึ้นหรือเปล่านะคะ เพราะว่ากลัวถ้าหากว่าหญิงสาวคนดังกล่าวที่เข้ามาเนี่ยอาจจะมีอาวุธหรือเป็นคนอื่นที่เข้ามา ถ้าหากไม่ใช่ผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายเนี่ยก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ได้ และที่สำคัญในร้านนี้เนี่ยก็มีการใส่ขายเสื้อผ้าแบรนด์เนมนะคะ ในราคาค่อนข้างที่จะมีราคาสูงเหมือนกันนะคะ แล้วก็บอกว่า ในขณะที่หญิงสาวคนนี้เข้ามาในร้านเนี่ยก่อนที่จะออกไปจากประตูเนี่ยก็มีการยื้อแย่งเสื้อนะคะ ดึงเสื้อจากในร้านไปตัวหนึ่งอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่ แล้วก็เสื้อตัวนั้นเนี่ยก็มีมูลค่ากว่า หนึ่งพัน บาทด้วย ซึ่งทางร้านก็บอกว่าเนี่ยก็เข้ามาก็ทำให้ทรัพย์สินในร้านเสียหายเหมือนกัน ก็ฝากไปถึงตำรวจนะคะ ให้เข้ามาช่วยดูนะคะ ตรวจสอบดูว่าร้านไหนในพื้นที่ที่ยังประกอบกิจการในช่วงกลางคืน เพราะอาจว่าอาจจะเกิดอันตรายขึ้นได้ เดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของพี่สาวเจ้าของร้านนะคะ ที่บอกเล่านาทีนี้ให้ฟังไปฟังกันดูค่ะ
มีผู้หญิงเดินเข้ามาคือดูท่าทางก็รู้แล้วว่า คือไม่ใช่ลูกค้าแน่นอน แล้วก็มาก็มายืนส่องที่กระจก เราก็นั่งกินข้าวกันอยู่ เสร็จทีนี้ ก็เดินออกมา เขาบอกว่า ขอเสื้อตัวหนึ่งเราก็บอกว่าให้ไม่ได้ เพราะเราขายใช่ไหมขอขอขอไปให้ผัวเขาบอกขอไปให้แฟนอะไรอย่างเงี้ยเออแฟนโดนดูถูก เราก็ไม่ให้ก็ไม่ให้ ก็ยืนยันว่าไม่ให้นะ ไปพยายามพูดให้เขาเข้าใจว่าเราให้ไม่ได้เขาบอกว่า ให้ตัวที่เราได้กำไรแล้วก็ได้ เราบอกว่ามันไม่มี เขาบอกว่าเอาตัวที่พี่ได้กำไรแล้วก็ได้ เอาตัวที่ อ่า ขายแล้วก็ได้กำไรในในเซตนั้นแล้วในชุดนั้นแล้วเขาเลยฉีกเสื้อเลยช็อก ช็อกมาก คือไม่คิดว่าเขาจะทำไงพี่ แล้วคือเขาก็ไม่ได้ใส่ชุดชั้นในอะไรด้วย พอเขาฉีกปุ๊บเราอึ้งเลย แล้วเขาก็ยอมเดินออก เขายอมเดินออกก็เดินตามหลังเขามา ดีที่เดินตามหลังนะ เพราะว่าเขาก็มาหยิบ หยิบเสื้อไอ้ตรงที่ประตูพอดีเลย หยิบเสื้อ
ขณะที่จากข้อมูลเพิ่มเติมนะคะหญิงสาวคนนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวเองก็บอกอีกค่ะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยหญิงสาวคนนี้เนี่ยก็มักจะมีพฤติกรรมนะคะในการที่จะไปขอเงินขออาหารนะคะจากร้านค้าในละแวกนั้นซึ่งสำหรับจุดที่เกิดเหตุนะคะก็อยู่ในพื้นที่ของถนนราชอุทิศในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่โดยพบว่าหญิงสาวคนดังกล่าวก่อนหน้านี้ก็เคยมีข่าวมีคราวนะคะหลังจากที่เธอเนี่ยไปนั่งดมนะคะท่อไอเสียของรถยนต์ซึ่งก็อาจจะเกิดอาการหลอนนะคะหรือว่าอาการที่เรียกว่าสติเนี่ยไม่ค่อยจะดีก็เลยทำให้เกิดอาการต่อเนื่องซึ่งชาวบ้านในบริเวณนั้นนะคะจากการที่ผู้สื่อข่าวของเราไปสอบถามว่าเคยเห็นหน้าค่าตาหญิงสาวคนดังกล่าวมาหรือไม่ปรากฏว่าหลายคนบอกค่ะว่าหญิงสาวคนนี้เนี่ยก็น่าจะอยู่ในละแวกนี้ล่ะค่ะแล้วก็มักจะมาขอเศษเงินขออาหารขอเสื้อผ้าจากคนในบริเวณนั้นนะคะซึ่งหลายคนก็บอกก็คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่ส่วนหน่วยงานที่รับผิดชอบเองตอนนี้เนี่ยนะคะก็บอกว่าก็ฝากไปถึงครอบครัวและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเหมือนกันว่าอาจจะต้องเข้ามาดูแลนะคะแล้วก็ช่วยเหลือหญิงสาวคนดังกล่าวนะคะว่ามีอะไรที่ครอบครัวนะคะเกินกำลังที่จะดูแลหรือไม่เพราะว่าไม่อย่างนั้นนี่ก็อาจจะสร้างความวุ่นวายแล้วก็ความเดือดร้อนให้กับครอบครัวนะคะรวมไปถึงคนอื่นๆในสังคมได้อีกค่ะ